มีความใสมีความสะอาดขึ้นได้ขอเพียงนายกที่มีความใสใจลงไปดูแลกระบวนการในการผลิตน้ำประปาให้สันายใช้เทคโนโลยีที่เหมาะสมหนึ่งแห่งมันใช้เงินลงทุนเพียงแค่สองถึงสามแสนบาทเท่านั้นนะไม่เยอะนะครับในเรื่องของปรปศตในเรื่องของระบบสาธารณสุขสองวันที่แล้วผมไปเยี่ยมที่บางแคร์จังหวัดพุกธานครับซึ่งคณะเข้าหน้าได้ทำจนประสบความสำเร็จมาเป็นแรงปีแล้วนะครับ เครื่องไหนเครื่องมือที่ทําให้ผู้ท้องผ้แก่ที่เป็นโรคเรื้อรังแต่ไม่ใช่โรคร้ายแรงเส่ยงเช่นความวันความดันเบาหวานต่างๆที่อยู่ตามหมู่บ้านอยตามชุมชนห่างไกลจากรอปชรอสสิบเซนติเมตรสามารถเข้าถึงบริการทางอสุจิได้ในรูปต่อเครื่องมือติดแค่สามสายตาเท่านั้นเองตอนที่ผมลงไปสองตาเมื่อกี้ได้ไหมสามารถเจาะเลือดนะครับแล้วก็ตรวจระดับน้ำตาลเลือดได้มีวีดีโอวิ่งคุยกับคุณหมอได้ นี่คือตัวอย่างเล็กๆ,ๆ,ๆน้อยๆที่ยืนยันว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตการพัฒน,นาระบบสาธารสุขการพัฒน,นาเรื่องของน้ำรับประปานน้ำกินน้ำใช้นะครับที่ใกล้ชิดกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนั้นหลายๆงานหลายๆอย่างไม่ได้ใช้เป็นเป็นหลุมที่สุดขอเพียงแค่ผู้บริหารที่อาสาแระรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมีความมุ่งมั่นตั้งใจ ช้เงินภาษีทุกฝ่ายทุกสตาร์งอย่างโปร่งใสแรงงาจึงเป็นที่มาที่วันนี้ผมขออาสามานเสนอเรื่องไม่สบายงบประมาณโทรศัพท์อบจทำงานชัาไปประช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนสิ่งที่ผมต้องมาพูดถึงเรื่องนี้ครับทางบอกมองใสเป็ได้นะครับไม่เป็นไรนะครับสิ่งที่ผมต้องมาพูดถึงเรื่องนี้นะครับก็คือในเรื่องที่ รากเหง้าของปัญหานะครับในส่วนนี้ก็คือในเรื่องของการขาดความโปร่งใสนะครับการขาดประสิทธิภาพในการทํางานนะครับแล้วก็ในเรื่องของการขาดกระบวนการในกะารประชาธิปไตยที่ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมนะครับในเรื่องของความโปร่งใสเพราะแม่พี่น้องหลายๆคนนะครับอาจจะเคยได้ยินทราบข่าวกราวที่ผ่านมาว่าท้องถิ่นในหายที่นะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ โครงการเสาไฟรีรีเสาไฟหลายอย่างนะครับที่มองว่าท้องถิ่นขาดความโปร่งใสแต่พวกเราเชื่อครับพวกเราเชื่อว่าการที่ได้ผู้บริหารที่มาจากประชาชนตรวกกับการใช้เทคโนโลยีที่ิกตอลจะทำให้การใช้เงินงบประมาณรูปแบบพุทานั้นมีความโปร่งใสมากขึ้นได้การประชุมสภาท้องถิ่นการพิจารณาการผ่านงบประมาณท้องถิ่นก็สามารถที่จะเสนอเป็นนโยบายในการเปิดเผยผลการประชุมสภาท้องถิ่นได้ ในส่วนของเสาประสิทธิภาพครับ <Yeah. S 1> ทําอย่างไรให้การให้บริการในท้องถิ่นให้แก่พี่น้องประชาชนนั้นมีความฉับไวมากยิ่งขึ้นเรื่องที่เข้าไปติดต่อท,ท,ท,ที่เทศบาลที่องค์จไม่เงียบไหนการขออนุญาตที่อยากดำเนินการติดต่มไปมติดตามสถานะได้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งครับที่เราสามารถใช้เรื่องของเครื่องไวเครื่องมือเทคโนโลยีดิจิทัลเข้าไปช่วยในการรับเรื่องแหวนของแม่พี่น้องประชาชนติดตามสถานะได้อย่างมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในเ,เรื่องของกระบวนการการเป็นประชาธิปไตยครับหลายๆแห่งหลายๆที่มีนโยบายในการทาการจัดทำงบประมาณแบบมีส่วนร่วมผู้ง่ายๆถึงนายกไม่ได้คิดเองทั้งหมดนะครับหลายหลายที่หลายๆจังหวัดมีงบเป็นระดับพันล้านบาททาอย่างไรที่เราแบ่งสรรตั้งส่วนบางอย่างนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนร่วมกันตัดสินใจว่าจะพัฒนานโยบายใดในจังหวัดใดก่อน สิ่งต่างๆเหล่านี้เราก็สามารถเอาเรื่องของเครื่องไม้เครื่องมือทางด้านที่ิตอลมาช่วยในการพัฒนาในจังหวัดของเราได้เช่นเดียวกันสิ่งหนึ่งที่ผมยินยกสาปัญหานี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขาดความโปร่งใสการขาดประสิทธิภาพและขาดกระบวนการประชาธิปไตยมาเป็นแก่นสารในการเล่าสู่กันฟังในวันนี้เนื่องจากอะไรครับที่ผ่านมาเพราะแม้ที่น้องประชาชนในาา่างจังหวัดอาจจะขาดการให้ความสําคัญในเรื่องของการใช้สิทธิ์เลือกตั้งทงถิ่น เห็นได้จากจํานวนสัดส่วนของคนออกไปใช้สิที่เสี่ยเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นที่ต่ำกว่าในระดับประเทศมาโดยตลอดในประวัติศาสตร์การเลือกตั้งที่ผ่านมาสิ่งหนึ่งที่ผ่านมานี้ไม่ใช่เป็นข้อผิดพลาดหรือว่าความไม่ใส่ใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับแต่เกิดจากโครงสร้างอำนาจรัะกลไกของท้องถิ่นที่าขาดความโปร่งใสขาดการทํางานอย่างมีประสิทธิภาพขาดความเป็นประชาธิปไตยขาดการติดโยงกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับจึงทําให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน หลายๆคนรู้สึกว่าการเลือกตั้งตลัดท้องถิ่นไม่ได้ปูกพันไม่ได้ใกล้ชิดไม่ได้ส่งผลกระทบที่ทําให้คุณภาพชีวิตของเขาดีขึ้นได้แต่พวกเราพรคประชาชนวันนี้เราอาสาเข้ามาในงานการเมืองเราอาสาเข้ามาเพื่อที่จะบอกว่าจริงๆเราทําสิ่งต่างๆล่านี้ให้ดีกวันี่ได้เราเชื่อว่าการราดด่างกายชายยกที่มาจากประชาชนทํางานอย่างตรงไปตรงมามีความโปร่งใสมีประสิทธิภาพในการทํางานมีความเป็นประชาธิปไตย ทุกโครงการทุกการใช้จ่ายพวกประมาณฟังสิ่งของพ่อแม่พี่น้องเป็นสําคัญสิ่งต่างๆเหล่านี้จะช่วยทลายปัญหาเชิงโครงสร้างในอดีตครับเริ่มจากฐานรากใครที่บอกว่าเราทํางานแต่โครงสร้างวันนี้ผู้สมัครของพวกเราทุกคนยืนยันแล้วว่าท้าประชาชนทํางานจัดฐานรากเราจะแ,แก้ปัญหาเชิงโครงสร้างต่างๆเหล่าน,น,นี้จะจัดฐานรากครับเพื่อสุดท้ายโยงกลับมาสู่คําว่าประชาชนการในเรื่กกองความโปร่งใสประสิทธิภาพประชาธิปไตย มีประชาชนเป็นสุนกลางนี่คือเจตจำนงที่พวกเราครับประชาชนครับอาสาเข้ามาลงสมัครรับเลือกตั้งในระดับอบอจอในวันนี้และระดับเทศบาลรวมถึงระดับอบอตในอานาคตด้วยทุกท่านครับสําหรับงบงบประมาณต่างๆในพื้นที่ในท้องถิ่นนะครับ14อบอจอที่พวกเราส่งข่ง ตัวเลขในหลายๆปีที่ผ่านมานะครับรวมกันต่อปีมีละหมื่นถึงสองหมื่นล้านบาทเป็นตัวเลขที่ไม่น้อยผมอยากสรุปโดยอยากยืนยันว่าเรารู้ครับพื้นที่ทางการคลังของท้องถิ่นมีหลายๆอย่างเป็นโอประจําไม่ใช่ว่าหมืน่นถึงสองหมื่นล้านบาทนั้นสามารถใช้ได้ทั้งหมดแต่เราก็ยังอยากยืนยันอีกครั้งว่าพื้นที่ทางโบประมาณในท้องถิ่นที่เหลืออยู่นี้ถ้าเราใช้ไายอย่างใส่ใจอย่างเป็นเม็ดเป็นหน่วยเราสามารถยกระดับคุณภาพชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนให้ดีขึ้นได้ หลายๆท่านอาจจะเห็นหน้าฆ่าตาผู้สมัครท้องถิ่นของพวกเราหลายๆท่านมีประสบการณ์ในการทำเนินท้องถิ่นในอะะดีตมาก่อนครับสิ่งนี้เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ผมอยากสะท้อนให้ประชาชน,นหลายๆคนเห็นครับว่าพคประชาชนเรายินดีเปิดกว้างทำงานร่วมกับทุกฝ่ายผมเชื่อมั่นครับว่าผู้สมัครข,ของพวกเราทุกคนที่ผ่านมาอาสามาทำงานรับใช้เท่าแม่พี่น้องประชาชนมีความตั้งใจจริงครับจริงแต่ที่ผ่านมาการเมืองยังไม่เปิดกว้าง โครงสร้างในระบบการเมืองโครงสร้างในระบบอำนาจรัานอยากทาให้พวกเขาไม่สามารถขยเยพยายามทาตามความฝันพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีกว่าที่ได้วันนี้การเดินทางของอนาคตใหม่ก้าวไปสู่ภาคประชาชนผมเชื่อว่าการเดินทางของพวกเราได้เปิดประตูแห่งความหวังได้เปิดประตูแห่งความฝันให้หลายๆท่านที่นั่งอยู่ในห้องแห่งนี้ครับเข้ามาร่วมเดินทางกับพวกเราได้เราเชื่อว่าการมันดีกว่านี่ได้ เราเชื่อว่าการเงินมันเปพอนองแม่พี่น้องประชาชนได้เราเชื่อว่าการเงินเป็นของประชาชนได้เว็บไซต์ที่พวกเราเปิดตัว,ว,นตวแนะนําขู้นัอนแนะนํในโยบายไม่เพียงเท่านี้ครับเราเปิดให้มีการบริจาครับเลือกตั้งอาจจะมองว่าส่วนหนึ่งนะครับเราอาจจะต้องการการสนับสนุนจากแม่พี่น้องประชาชนหลายๆคนแต่เราก็ยังอยากยืนค,นครับว่า ว่าที่ผู้สมัครนายกของอ,อ,จอบจของพวกเราแต่หลายคนไม่ได้มีเงินถึงเงินขังเราอยากจะให้ทุกคนเข้ามาตั้งแทนหนานก,นก,นกนารเมืองโดยเป็นของประชาชนจริงๆถ้าพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไหนที่ติดตามฟัางไลฟ์สดที่เด็กคนอยู่ในบ้านานะครับชื่นชอบนโยบายชื่นชอบนโย,นายบายของพวกเราก็เข้าไปร่วมสนับสนุสนเป็นรายจัดก,ก็ได้ในเว็บไซต์ของพวกเราสำหรับการแถลงข่าวนะครับในการเปิดตัว,วว่าที่ผู้สมัครนายกอบจวันนี้นะครับผมก็ขอสรุปจบเรื่องหัสาระ นะครับเพียงแต่เป็นเพียงแต่เท่านี้นะครับที่เหลือก็เดี๋ยวขอเปิดให้ว่าแม่พี่น้องสื่อประชาชนได้มีโอกาสได้นัดคำตัดอย่างไรเดี๋ยวเป็นคุณสรายุทธนะครับเป็นผู้อธิการพรรคณะรัฐมนตรบเชิญพ่อแม่พี่น้องสื่อประชาชนได้เลยครับเรียกส่งทั้งหมดประมาณสิบกว่าจังหวัดหลักเกณฑ์ในการตัดสินใจว่าจะลงชิงในจังหวัดไหนบ้างเนี่ยคือตัวไหนเป็นสำคัญครับความพร้อมของผู้สมัครของพื้นที่หรือว่าดูจากคะแนนเสียงในการเลือกตั้งหรงครับ จริงๆมีองค์ประกอบแต่ยะอย่างที่เราร่วมตัดสินใจนะครับแต่สิ่งหนึ่งเป็นในเรื่องของตัวผู้สมัครเรื่องของตัวนโยบายด้วยหลับวันนี้ถ้าทุกท่านติตดตามการาทำคำแถลงข่าะะเวเนี่ยจะเห็นว่าผู้สมัครของพวกเราทุกคนมีความพร้อมแล้วก็มีนโยบายติดตัวจริงๆนะครับสำหรับผม,ผมคิดว่าในเรื่องของความพร้อมผู้สมัครนะครับนโยบายต่างๆเป็นส่วนสำคัญขององค์ประกอบนี้องค์ประกอบที่สองที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือในเรื่องของยุดยินและรวมการ แน่นอนที่สุดเราเป็นพารทมนชษเราเป็นพารที่เปิดกว้างแต่ในขณะหน,น่อีกคณะอีกปัจจัยที่สําคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือเราต้องให้ความสําคัญกับเรื่องของจุดพืนทางการเงแตนะครับทำอย่างไรที่เราจะมจั่นใจได้ว่าทุกท่านที่มารูปโขจงท้ายออมาลงสมัครรับเลือกตั้งในหนังประชาชนเมื่อเข้าสูา่อำนาจไปแล้วได้รับความไว้วางใจจากพ่อแม่พี่น้องประชาชนแล้วจะเข้าไปกระรับใช้พ่อแม่พี่น้องประชาชนน่างตรงไปตรงมา ใช้เงินภาษีหรือภาพหรือตลาดทุกสนามจริงๆ14จังหวัดที่ส่งลงสมัครค่ะตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะสามารถได้เก้าอี้นายกอบจกี่จังหวัดเท่ากี่เปอร์เซ็นต์ที่คิดเอาไว้ตั้งเป้าเนี่ยครับเริ่งต้นอันนี้จริงๆทางพักประชากรแถลงข่าวไปหลายครั้งแล้วนะครับว่าเราตั้งเป้าไว้อย่างน้อยทุกๆภูมิภาคนะครับจะต้องชนะสนามเลือกตั้งอบจได้อย่างน้อยหนึ่ง ส่วนปัจจัยอื่นๆเมื่อกี้ถ้าจะเสริมเล็กน้อยก็วิเคราะห์ในเรื่องของผลคะแนนการเลือกตั้งด้วยนะครับในเรื่องของคู่แข่งด้วยก็เป็นปัจจัยที่เราวิเคราะห์ในมิติเช่นเดียวกันแต่ว่าจะเป็นปจัจจัยรองที่ผ่านมาจะมีการมือบ้านใหญ่ที่อ่น,งน,อนล,อล,งลงมาเล่นด้วยการเนินระดับประเทศเนี่ยภาคเพื่อไทยราคแรงก็ตามที่ลงมาเล่นด้วยเนยครับอย่างอุดรธานีเนี่ยโมเดลสำคัญในยคุณที้นักสินลงมาช่วยด้วย วิธีอื่นประเมยว่าจะมีลักษณะแบบนี้ครับจะมีการเก็บหมอกห่อหนังอื่นในตาผมไม่อยากมองให้ไม่อยากให้มองเรื่องนี้เป็นในเรื่องของตัวบุคคลนะครับจริงๆไม่ว่าจะเป็นคุณทักษิณหรือว่าใครก็ตามเปแก้ต่างครับใครก็ตามไปช่วยหาเสียงสิ่งที่เกิดประโยชน์ก็คือเกิดประโยชน์ข,นชนของแม่พน้องประชาชนที่จะได้ ติดตามรับฟังข่าวสารได้อย่างกว้างขวางมากขึ้นนะครับแล้วก็ติดตามนโยบายต่างๆได้อย่างยิ่งขึ้นเพราะนั้นถ้าจะให้ข้อพิเศษในส่วนนี้นะครับก็ยินดีครับถ้าจะมีก่รนาของภาคอื่นๆนแต่นรลงไปช่วยในการตัดสินเรื่องตั้งในระดับท้องถิ่นก็ทําให้การเมืองการเลือกตั้งในระดับท้องถิ่นมั่นคงมากขึ้นเราระใส่จะสู้ได้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยครัเรื่องไทยก็มั่นใจในกาะแนนของตัวเองแล้วก็้วยความในรัฐบาลด้วยแล้วก็ตอนนี้ชวนนโยบายประชาธิปไตยหมอกมาใส่เรื่อนค่ะ ก็ไม <łość> ่ได้มีข้อกังวลอะไรนะครับจากส่วนตัวตัเองที่ไปช่วยหาเสียงในจังหวัดอุรร์ธานีก็ยังไมีความมั่นใจอยู่นะครับว่าพารคประชาธิปไตสูงนะครับที่จะชนะการเลือกตั้งในสนามการเลือกตั้งองจประอบในวันที่24พฤศจิกายนนี้ นะครับส่วนในเรื่องของนโยบายอื่นๆนะครับแต่เราภาคจะนำเสนอไดยังไงผมเชื่อว่าก็เป็นสิทธิที่แต่ละภา,าคจะนำเสนอได้มาให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนติดต,ตามรับฟังข่าวสาแรแล้วก็ออกไปใช้สิทธิ์ได้เสียงเลือกกันนะครับ,รบคือแม้ว่าจะมีนโยบายอื่นนะครับแต่ว่าทุกครั้งที่หาเสียงเนี่ยครัมีเรื่องของหนึ่งสองเกิดมาเป็นคำถามขึ้มน,น,น,นมาแล้วก็อาจจะความว่าฐานต่างๆบางอ่างเอาไปลงดีอะไรเงี้ยครับตรงนี้ครับอยากให้ย้ำจุดดีเนี่ยครับว่าของในการหาเสียงที่เราหนึ่งหรือสองที่เรามีจุดดียังไงบ้าง เห็นได้ชัดว่าในนโยบายที่เปิดตัวไปรวมถึงการลุลารุงแคมเปญหาเสียงเราไม่ได้พูดถึงเรื่องนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของที่มีข้อพิพาทกันผมเชื่อว่าอย่างคุณพนาพรเองก็ได้ออกมาชี้แจงแล้วนะครับว่าเรื่องนี้ไม่ได้เป็นประเด็นแต่อย่างใดไม่ได้เป็นเรื่องขายนการจัดตั้งรัฐบาลอะไแนี้ได้ซ้ำนะครับส่วนในเรื่องของการหาเสียงเรื่องตั้งคองมิชันนี้ก็อย่างทียังอยากยืนยันอีกครั้งว่าไม่ได้ไม่ได้มีประเด็นแน่นอนครับ มีการเปิดแล้วก็ขุดข้อมูลว่าผู้สมัครที่เราท่านนี้นเนี่ยเเคยทํางานกับคอสชอตรงนี้มันจะขาัดกับจุดยืนของภาพไหมครับผมคิดว่าทางคุณคณิศรได้ต่อบนเวทีนีเดียรวมถึงเวทีประชัยหลายๆแห่งอย่างชัดเจนเพียงพอแล้วนะครับก็ฝากคุณทุกท่าน,นะครับถ้ายังสงสัยในประเด็นนี้อยู่ก็ติดตามรลับไปฟังคำาชี้แจงของคุณคณิศคุณคณิรได้เลยครับเพิเงด้เนทางแกนนำของเพื่อไทยออกมา โดยว่า,อ,าอยากให้พัประชาชนเลือกชใต้ข้งขาดครับ,รบ,รบมองคงไม่ได้มนการชีใต้แขังขัดนะครับส่วนตัวผมมองว่าเราเองก็ต้องออกมาชี้แจงนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เราก็ถูกพักทีนะครับถือว่าเป็นการชี้แจงสับนะครับก็เป็นในเรื่องที่ในสนามเลือกตั้งทุกผู้คนถ้าใครที่ถูกพักิีก็ต้องชี้แจงให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเข้าใจ ผมจะเพิ่มเติมนิดนะครับก็คือวันนี้ที่เราเปิดตัวไปจังหวัดนะครับที่สองจังหวัดที่นี่และอีกสองจังหวัดที่เราเก็บันสุดหลังจากนี้ไปยังอยู่ในกระบวนการอีกประมาณสี่ท่านจังหวัดนะครับที่อาจจะมีการเปิดตัวในช่วงปลายปีปลายเดือนนี้นะครับหรือต้นเดือนหน้นานะครับก้อความเส้นจาวอย่างที่บอกแล้วว่ากระบวนการในการที่ขั้นตอนพุทธบุตรเราให้ใน,น้ำตับการสร้าง ายที่ปาะได้จิงก็เลยต้องใช้เวลานะครับและจริงเใช่วงผมตรวจการประชุมนโยบายยึงไม่ได้นำมาเสนอในวันนี้นะครับอยากขอถามที่ติดหน่อยครับเรื่องเนหาที่แบบทำเรื่องภูมิภาคมาด้วยะครับคือความภูมิภาคไหนเป็นพิเศษไหมครับก็ยืนยันอย่างที่คุณเทงบอกนะครับว่าเราต้องการทุกภูมิภาคนะครับและก็เชื่อมั่นเหมือนกันว่าเราจะได้ทุกภูมิภาคนะครับ ถ้าไม่ไไมีประเด็นับถามใดแล้วก็วันนี้ขอปิดการแถลงขาวแล้วก็ขอบคุณ <Bass> ทุกท่านมากขอรา้ครับานคะัน

ขอให้พอเขาใชเอะงานของอรรคเนด้วยกันนคะพวกเราเป็นประชาชนไม่ได้มีเงนอะไรมา่มายเลค่ะใครจาใหมาก็ให้มาไมีะไรค่ ขอโทษนะครับขอความเหงากององนะคะนี่ของเราอยู่คที่สอทางฝั่งเธอนะคะที่นั่ลนะคะนี่นะคะทีุ่ชจอยไปจอที่หัวมากสิบสองค่ะหัมากอดดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ like, กดแชร์ กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ